สวัสดีครับ คลิปนี้ผมเอาตอนที่ตีบอสใหญ่หรือ World Boss เนี่ยมาให้ดูอีกแล้วนะ ก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเคยให้ดูแล้วรอบนึงแต่ผมรู้เลยว่าดูกันไม่จบใช่ไหมเพราะว่าสังเกตจากคอมเมนต์ใต้คลิปนะ จะพูดถึงสิ่งที่ผมทำไปแล้วในคลิป นั่นแปลว่าดูไม่จบแน่นอนเลย ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะคลิปนั้นมันก็ค่อนข้างจะยาวไปจริงๆแหละ คราวนี้เรามาเจอบอสตัวเดิมอีกแล้วเหมือนที่เจอเมื่อรอบครั้งแรกนู้นเลย ก็มาสานต่อกันดีกว่า ก็มาคราวนี้เนี่ย6ตัวที่ผมใช้ในการลงสู้ก็จะเป็น6ตัวนี้แหละ ก็คือไม่ใช้ตัวแส้หรือตัวนางมารแล้ว ใช้เป็นตัวเพิ่มความแรงในการโจมตี เน้นเพิ่มความแรงในการโจมตีธรรมดาเยอะๆดีกว่า นะผมจะเอาฟักเป็นตัวชนนะ เพื่อให้มัน skill มันออกเยอะๆนะพอโดนโจมตี skill มันได้ออกเยอะแล้วก็ใส่เป็นเหรียญดูดเลือดเอา แล้วก็สำคัญเลยคือตัวรับขวานของ บอสเนี่ยยังคงใช้ตัวแมงป่องอยู่ดี แต่ว่าเป็นแมงป่องคนละตัวกับตัวที่เคยใช้นะ อันนี้เป็นแมงป่องเลเวลแค่ 80 เท่านั้นเอง คือต้องให้เลเวลมันน้อยไว้เพื่อให้มันเลือดมันน้อย เพราะ skill ขวานของตัวบอสเนี่ย มันจะลงมาที่ตัวที่เลือดน้อยที่สุด แต่ว่าที่สำคัญจริงๆที่ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการตีบอสตัวนี้เลยคือว่า skill ของตัวแมงป่องเนี่ยจะต้องเลเวล1เท่านั้น เพราะว่าที่เลเวล1เนี่ยมันจะ cooldown อยู่ที่ 5 วินาที ซึ่งจะเท่ากับ cooldown ของ skill ของบอสพอดี เพราะฉะนั้นถ้าบอสเนี่ยลง skill มาตอนที่ตัวแมงป่องเนี่ยใช้ skill สะท้อนพอดีเนี่ย มันก็จะพอดีกันแบบนี้ไปจนตลอดเลย เพราะว่ามัน cooldown 5 วิเท่ากัน นะ <laughs> ก็จะสามารถที่จะยืนแบบนี้ได้จนครบ 3 นาทีเลยแหละ ส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็ตัวฟักทองก็อย่างที่บอกไปแล้วคือใช้ดูดเลือดนะ แล้วก็เอาเป็นตัวชนจะได้ skill ได้ออกเยอะๆ ส่วนตัวเพิ่ม N เนี่ยผมเลือกเป็นกามเทพละกัน ก็จริงๆเป็นวาเลนติน่าก็อาจจะได้ หรือไม่แน่ตัวไหนว่าดีกว่ากันนะ คือวาเลนติน่าเนี่ยจะทำให้ตัวฟักทองกับตัวดูอิดเนี่ยใช้ skill ได้ต่อเนื่อง แต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่ได้ใช้ตัวนางมารหรือตัวแส้เนี่ยแล้วนะใช้กามเทพก็น่าจะดีนะ เพราะว่ามันเพิ่มความแรงด้วยไง ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอะไรดีกว่ากัน อันนี้ก็ผมลองเป็นกามเทพดูละกัน ส่วนตัว heal เนี่ย ก็หลังจากคลิปที่แล้วได้ลองไปแล้วเนี่ย ว่าตัวดูอิดเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะ สามารถยืนได้ไม่ตาย ก็ดังนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวตาเดียว เพราะว่าตาเดียวเนี่ยมันจะไม่เพิ่มความแรงไง แต่ว่าดูอิดเนี่ย มันทำให้เพิ่มความแรงทั้งหมดเลย แล้วก็เพิ่มซ้อนๆกันได้ด้วยเนื่องจาก skill มันไม่มี cooldown ดังนั้นจึงเพิ่มความแรงได้ค่อนข้างเยอะมากเลย แล้วก็ตัวกัน stun นี่ถือว่าจำเป็นเลย เพราะว่า หลังจากผมลองทบทวนดูแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่กัน stun นะ คือถึงเราจะยืนได้ก็จริงเนี่ย แต่เวลาโดน stun ทีมันโดน 3 ตัวเท่ากับหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ stun อยู่ที่ 2.5 วินาที ก็คือครึ่งหนึ่งของรอบ skill ของมันนะดังนั้นเมื่อกี้เป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเท่ากับเราหายไป1 ใน 4นะที่เราจะไม่ใช่ตีอ่ะ ก็เรียกว่าหายไปถึง 25% เลย damage ที่หายไป และนี่ยังไม่นับว่าตัว max speed อาจจะไม่ถึงด้วยเพราะว่าถ้าตัวฟักทองโดน stun หรือตัวดูอีโดน stun เนี่ย ก็เท่ากับไม่ได้ max speed ก็ยิ่งเสียหายเข้าไปใหญ่ดังนั้น ตัวกัน stun เนี่ยจึงจำเป็น ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว มารีนเนี่ยแหละ คือหลักการก็นอกจากหลักการหลักๆคือการใช้ตัวแมงป่องรับ skill แล้วเนี่ย หลักการที่สำคัญที่ทำให้เราตีได้เยอะก็คือเป็นเรื่องของการเพิ่มแรงโจมตีเนี่ยจะได้เยอะเยอะกว่าโอเคเวลาใกล้หมดแล้วมาดูกันว่าเราได้เท่าไหร่ อยู่ที่503นะโอ้ประทับใจเลยทีเดียว จากการทดลองนี้ชุดนี้ถือว่าออกมาตัวเลขน่าสนใจเลย นะได้มาที่503ก็คืออยู่ติดอันดับบนๆเลยไปดูที่ อันดับกันดีกว่าว่าได้สักเท่าไหร่ อันดับอยู่ที่6โอ้ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยก็โอเคเลยนะถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียวถึงแม้จะไม่ได้อันดับ1 2 3อะไรพวกนั้นก็ได้ที่6สำหรับสามัญชนคนเล่นฟรีอย่างเราๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ก็คาดว่านะอันดับบนๆที่เยอะไปกว่านี้เนี่ยก็คงใช้เทคนิค วิธีการอะไรก็ประมาณนี้แหละไม่น่าจะฉีกไปมากกว่านี้นะแต่อาจจะมีตัวเปลี่ยนตัวนั้นตรงนี้มาบ้างแต่หลักการก็น่าจะหลักการเดียวกัน แล้วก็อาจจะอยู่ที่เลเวลด้วยเลเวลทั้งเลเวล skill แล้วก็เลเวลของฮีโร่เนี่ยถ้าเลเวลสูงกว่านี้ก็น่าจะได้เยอะกว่านี้ ก็โอเคนะสำหรับท่านนี้ก็ถือว่าพอใจแล้วแต่ว่าเดี๋ยวอันดับคงจะลดลงมาเรื่อยๆนะเพราะว่ายิ่งทำคลิปออกไปเนี่ยคนก็คงได้กันเยอะก็โอเคไม่เป็นไรมาดูกันเรื่องของเหรียญตาที่ใช้แล้วก็วัตถุโบราณที่ใช้กันนิดนึงก็ตัวฟักทองเนี่ยใช้เป็นดูดเลือดนะส่วนตัวกามเทพใช้เป็น Daily Strike แล้วก็ดูอิดก็ Daily Strike ก็คือเรียกได้ว่าทุกตัวเนี่ย <laughs> ใช้ Daily Strike หมดเลยเนื่องจากว่า Daily Strike ที่ Level 3เนี่ยเมื่อคำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มความแรงได้มากกว่าตัววอลกอนะโดยเฉพาะไอตัวบอสตัวนี้เนี่ยมันไม่มีไอมัน limit ความแรงไว้ที่ 500,000 เนี่ยก็เลยใช้อันนี้น่าจะดีกว่าส่วนตัวอีกอันอีก skill ที่น่าสนใจคือเรื่องของโซ่เนี่ย ตัวแมงป่องผมเลือกใช้ตัวโซ่เพราะว่าโซ่เนี่ยมันจะมีโอกาส ออก skill อยู่ที่ 25% แล้วก็ skill เนี่ยมันมี damage ด้วยก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยตี4ทีเนี่ยได้ตีฟรีมา1ทีก็เหมือนกับเพิ่มความแรงมาที่ 25% ซึ่งจะมากกว่า War God นะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะไม่ส่งผลต่อ skill ดังนั้น เมื่อคำนวณเทียบกันแล้วระหว่างใช้ War God กับโซ่เนี่ยก็ยังผมไม่แน่ใจนะว่าอันไหนดีกว่ากัน ส่วนตัวมารีนเนี่ย skill มันเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มความแรงให้เรานะแต่ว่ามันทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้น 23% สำหรับ skill level 7ซึ่งจริงๆแล้วมีอีกตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันน่าจะดีกว่าด้วยมั้งก็คือตัวพรานหรือตัวผู้เทนสัตว์เนี่ย เพราะว่า skill จะคล้ายกันคือทำให้ศัตรูเนี่ยโดนโจมตีแรงขึ้น 20% คือ 20% เนี่ยน้อยกว่าตัว Marine ก็จริงสำหรับเลเวล6นะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะมี 2 ตัวไงคือมันจะมีหมีมาด้วย ก็ช่วยกันตีดังนั้น โดยรวมเนี่ยอาจจะแรงกว่าก็ได้ แต่ว่าตัว Marine เนี่ยมันก็จะมี skill ไอ้ slow down ติดตัวมาก็เท่ากับ เหมือนกับว่ามันตี4ทีแต่ว่า damage เป็น5ทีก็คิดไปคิดมา <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนมันจะแรงกว่ากันนะก็คงต้องไปลองกันเอาเอง ส่วนตัวนักรบเนี่ยของผมเนี่ย skill อยู่ที่เลเวล7นะ ซึ่งมันจะมี cooldown อยู่ที่ 6 วินาที แต่ว่าถ้าเรา up ไปที่เลเวล9เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 5 วินาที 5 วินาทีนั่นหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเวลา cooldown เนี่ยมันจะเท่ากับตัวแมงป่องกับตัว skill ของบอสพอดี ดังนั้นถ้าเราลงดีๆเนี่ย จะเท่ากับว่าตัวเราเนี่ยจะไม่โดน stun เลยเพราะว่า skill เนี่ยจะออกได้พอดีกัน 5 วิพอดีทั้ง 3 ตัวเลย แต่ผมคงไม่มีปัญญา up ไปหรอกเลเวล9เอาไปแค่ตีบอสตัวนี้ยังไงก็ไม่คุ้มแน่นอนก็เอาไว้ให้ พวกระดับสูงๆเขา up แข่งกันก็แล้วกันสำหรับเราก็เอาประมาณเท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ ส่วนวัตถุโบราณเนี่ยก็ใส่ขวานพิฆาตให้หมดเลยยกเว้นตัวฟักที่ให้ใส่ตัวสายฟ้าฟาด ก็แต่ว่าอันนี้ผมใส่ได้แค่2ตัวนะเพราะว่าตัวนักรบกับตัวมารีนผมเนี่ยยังเป็นร่างแรกอยู่ ผมขออธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะว่าทำไมเราถึงเลือกใช้ตัวที่เพิ่มความแรงในการโจมตีมากกว่าที่จะใช้ตัวที่เป็นสายโจมตีโดยตรงอย่างเช่นตัวพวกซานต้าหรือนางมารอะไรแบบนี้ที่โจมตีแรงๆนั่นเป็นเพราะว่าเกมนี้เนี่ยการโจมตีของมันเนี่ยจะถูกบวกทบๆกันไปเรื่อยๆอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีโจมตีอยู่ที่ความแรง100นะถ้าเราได้ buff มาที่ความแรงเพิ่มขึ้น 50% กับได้ buff อีกอันหนึ่งความแรงเพิ่มขึ้นอีก 20% ถามว่าความแรงเมื่อออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ ถ้าคิดง่ายๆเนี่ยก็เอา 50% เนี่ยไปบวก 20% เป็น 70% ดังนั้นเราก็จะโจมตีแรงอยู่ที่ 170 แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้นความจริงก็คือเราโจมตีอยู่100ใช่ไหมพอบวก 50% เนี่ยจะกลายเป็น 150 พอมาบวกอีก 20 เนี่ยมันจะไม่ใช่ 20% ของ 100 แต่จะเป็น 20% ของ 150 ดังนั้นมันจะเยอะขึ้น ดังนั้นยิ่งบวกไปเยอะๆเนี่ยยิ่งเยอะแล้วลองคิดดูว่าเวลาเราลงสู้จริงๆเนี่ยเราถูกบวกไปด้วย buff อะไรบ้างทั้งของฟักเนี่ยไม่รู้ตีกี่รอบต่อกี่รอบซ้อนๆกันนะทั้งของตัวดูอิดก็หลายรอบซ้อนกันทั้งตัวกามาเทศทั้งตัวมารีนทั้งวัตถุโบราณขวานพิฆาตอะไรต่อมีอะไรมากมายเลยรวมถึง skill ของแต่ละตัวแล้วก็ เหรียญตาต่างๆเนี่ยทำให้ skill เนี่ยมันถูกบวกไปเยอะมากดังนั้นไอ้ตัวทั่วๆไปที่แบบเราเห็นว่าโจมตีหลักพันหรือหลักหมื่นเนี่ยมันเด้งขึ้นไปถึงเป็นหลักแสนได้เลยก็เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง ดังนั้นก็สรุปว่า หัวใจหลักของการตีให้ได้เยอะๆของบอสตัวนี้นะ ก็คือการใส่ตัวที่มี skill เพิ่มแรงโจมตีให้กับตัวเพื่อนๆทุกตัวเนี่ยดีกว่าการใส่ตัวที่มี skill โจมตีที่รุนแรงตัวเดียว ก็โอเคจบเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับ